อ่าสวัสดีทุกคน อ่าวันนี้เราจะมาทำ อ่าขั้นตอน การนำแอปขึ้น AppStore ขั้นตอนแรกคือการขอ Certificate ขั้นตอนต่อมาก็กดที่ Spotlight Search ที่เครื่อง Mac แล้วก็ทำการ Search Keychain จากนั้นก็ไปที่ Keychain Access นะฮะ แล้วก็เลือกที่ Certificate Acceptance Request a Certificate from a Certificate Authority นะฮะ จากนั้นก็ทำการคลิกเลยฮะ ทำตามตามคลิปได้เลย แล้วก็จะขึ้น Certificate Information ขึ้นมา ก็ทำการใส่อีเมล แล้วก็ ชื่อ Common Name นะฮะ จากนั้นก็เลือก Save to Disk เพื่อที่จะเก็บ cert ของเราไว้ใน เครื่อง Mac เรานะฮะ จากนั้นก็ Continue Continue ก็เลือก โฟลเดอร์ที่จะเก็บ cert ของเราไว้นะฮะ แล้วก็ทำการตั้งชื่อ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะฮะ ที่เกี่ยวกับแอปของเราอะ
ฉันเลือกเพลงผิด น่าจะร้องเพลงช้ามากกว่า
แล้วก็ทำการกด save
ก็ใช่ไง
จากนั้นก็ทำการกด done นะฮะ
ไม่มีครั้งหน้าแล้ว
ตอนนี้เราก็ ทำการเซฟเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไปก็มาที่หน้า Developer ของ Apple นะฮะ ขั้นตอนนี้คือเราต้องการสร้าง Certificate หน้านี้ก็ให้เลือกแบบ Apple Developer ก่อนนะฮะสำหรับสำหรับนักพัฒนา แล้วก็ Choose Cert เข้าไป ที่ Apple นะฮะ ทำการกด Continue เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการดาวน์โหลด cert ลงมาที่เครื่องนะฮะ จากนั้นก็ Open ขึ้นมา แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกที่ cert ของเราเมื่อกี้นะฮะ อืมเห็นไหมครับ ตอนนี้มาแล้ว อันดับต่อไปก็
มาสร้าง cert อีกอันหนึ่งนะครับ
ส่วนนี้คือสำหรับ อัพแอปขึ้น App Store ฮะ ก็เหมือนกันกับอันเมื่อกี้แต่ต่างกันที่ว่าอันเมื่อกี้คือสำหรับไว้ ให้นักพัฒนา test ใน iPhone เครื่องจริงอะฮะ ทำการกดดาวน์โหลดลงมาแล้วก็ทำการเปิดปิดเครื่องเหมือนเดิม
ฉันไม่อยากเสิร์ฟโต๊ะนั้น มันอยู่ฝั่งเธอ ไปแทนหน่อย
เรียบร้อยแล้วนะครับสองอัน ขอบคุณครับ
Don't wanna hold.